สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้กลุ่มของคุณแม่นะคะ เดินทางมาจากโคราชนะคะท่านผู้ชมคะ เพื่อมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ แล้วก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ
เจ้าแม่เรือล่มค่ะ ค่ะ
ก็กำลังจุดธูปจุดเทียนเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับคุณแม่กันนะคะ
ถวายตรงนี้เลยอะเนาะ
ค่ะคุณแม่
ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับโชคและก็วาสนาล้วนๆนะคะท่านผู้ชม ค่ะยังไงแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
ก็ตาดีๆก็
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณแม่กันนะคะ
ฮะ
จะขอโชคกับคุณแม่ค่ะ
ก็นี่แหละจะมองเห็นว่าเขาไม่เลยน่ะ
จ้า
ไม่เคยมาสักทีก็อยากเห็นก็อยากว่า
อ๋อยังไม่เคยมานะคุณแม่เนาะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อค่ะ มาจากที่ไหนคะ
โคราชค่ะ
มาจากโคราชเนาะ ก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชมคะ
อุ้ยถ่ายรูปยิ่งแต่ผมเป็นกระเซิง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ <laughs> จ้ะ ลองรูปดูก็ได้ค่ะคุณแม่
ก็รูปดูแบบไหนอ่ะไม่เคย
อ๋อ
เราก็ไม่เคยแกโอ้ยทำไมบอกมาตัวเจ๋งๆแล้วไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ค่อยภาษากับเขา
จ้ะ ก็แล้วแต่ดวงเนาะคุณแม่เนาะจ้ะ
ค่ะ ก็มาทำบุญอยากมาทำบุญถวาย
อ๋อ
สร้างเจดีย์ไง
อ๋ออยากมาทำบุญสร้างพระเจดีย์เนาะคุณแม่เนาะอ๋อ
ค่ะอยากมาตั้งแต่ตอนที่ยังเหลือยอดที่ท่าน ยอดยังไม่เสร็จอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ยอดเสร็จแล้วแต่ยังเหลือแต่ทาสีใช่ไหม
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมทำบุญใช่ไหมคะคุณแม่อ๋อ
ค่ะมาทำบุญถวาย แบบรักษาสุขภาพหลวงตาด้วยหลวงตาไม่ค่อยสบายเลยมั้ยแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ถวายสร้างเจดีย์บ้างนิดๆหน่อยๆเพราะเรายังไม่ได้มีโชคมีลาภอะไรกับเขาทักทีเนาะ
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้มีโชคนะคะคุณแม่
ยังว่าทำยังไงทำยังไงจะได้มั่งกระเทินมา
จ้ะ มาถึงที่แล้วเจ้าแม่น่าจะให้ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
เขาได้อะไรไปมั่งคะ
ได้ไม่เหมือนกันค่ะคุณแม่
นะ
จ้ะต่างคนต่างก็ได้คนละตัวค่ะ
อืม พูดตามจริงก็จะเป็นเลขอยู่แต่ว่าตาเรามันไม่ดี
อืม
คนเขาตาดีๆเข้ามาถึงเขาก็เห็นเลยเนาะ
ค่ะบางคนไม่ได้รูปค่ะ
นะ
จ้ะเห็นตัวเลขสะดุดตาเลยค่ะ
จะเป็นเลขเก่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเลขใหม่ขึ้นมาเรื่อยฮะ
อ๋อก็แล้วแต่ค่ะคุณแม่
หนูเคยซื้อมั้งไหม
ซื้อแต่ค่ะแต่ว่าหนูไม่เคยถูก2-3 งวดแล้วค่ะ
นะ
จ้ะ
เนี่ยพูดตามจริงก็เป็นเลขทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แต่ว่า FC ก็ถูกเยอะค่ะ
เหรอ
จ้ะ
แต่ก็ทุกทีดูใน YouTube ก็เห็นเขาคนเยอะๆ
อ๋อเป็นบางวันค่ะคุณแม่
ก็วันนี้วันเสาร์ด้วยก็น่าจะมีคนเยอะ
อ๋อจ้ะ
เลขเยอะแยะไปหมดน่ะไม่รู้
อ๋อเห็นเลขเยอะใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยมีแต่เลขทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย
อ๋อ เห็น
เราไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูก
มีตัวไหนบ้างคะ
เอาไว้ให้ท่านไปเข้าฝันดีกว่าเพราะอย่างนี้ยังไม่รู้ก็มีทั้ง5ทั้ง3ทั้ง2ทั้งอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อมีเลขห้าเลขสามเลขสองเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ไหม เนี่ยเยอะ
อ๋อ
แต่ว่าจับต้นชนปลายไม่ถูก
จ้ะ
ไอเราจะไปเจาะจงว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้เลย ไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวเขาจะ
อ๋อจ้ะ
คน
ให้เขาส่งไปกับคุณแม่เนาะเขาจะได้ตัวไหนกันเนาะ
เนี่ยเลขทั้งนั้นเนี่ยแต่ว่า
จ้ะ มีห้ามีสามมีสองนะคะท่านผู้ชม
เนี่ย จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะเรา
32ก็สวยนะคะคุณแม่
เนาะ
เพราะว่า
เนี่ยเหมือนกันนี่แหละเหมือนกับ2กับ5
อ๋อค่ะ มีสองกับห้าด้วย
เนี่ยที่เห็นชัดๆน่ะ
จ้ะ
เป็นเลขเก่าเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาขึ้นมาใหม่ คนเขามาดูกันเยอะแล้วอะเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเลข5น่ะก็เยอะนะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ที่เป็น2กับ5
สองกับห้า
เลขเยอะแยะแต่ตาเราไม่ค่อยดีมองไม่
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณแม่นะคะ
เนี่ย
คุณแม่บอกว่ามีสองมีห้านะคะ ครั้งแรกก็มีห้ามีสามมีสองนะคะ
ค่าเลขเยอะแต่ว่าเรา
เลขเยอะใช่ไหมคะ
จับต้นชนปลายไม่ถูก
อ๋อ
เพราะเรามันไม่ใช่ คิดนั่นก็เขาไม่ค่อยเป็นอ่ะ
จ้ะ
พอเห็นก็มาก็อยากมาดูอยากมาทำบุญด้วยน่ะใจอยากมาทำบุญแล้วก็เลย
ตรง
แบบไม่เคยเห็นก็อยากมาเห็น
จ้ะ
เนี่ยเลขเยอะแยะไปแต่ว่า
อ๋อ ตัวเลขเยอะนะคุณแม่เนาะ
เนี่ยลองเอาโทรศัพท์เห็นก็เอาโทรศัพท์ส่องกันใช่ไหมก็ถึงจะเห็นชัด
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณแม่กันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ วันนี้คุณแม่บอกว่ามีสองมีห้านะคะ ก็ดูครั้งแรกก็มีห้ามีสามมีสองนะคะเห็นหลายตัวนะคะท่านผู้ชม
เห็นหลายตัว
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
โทรศัพท์ไปไว้ตรงไหน เห็นก็ว่าเขาถ่ายโทรศัพท์ดูแล้วจะเห็นชัดกว่า
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป ฟังจากปากป้าจันนะคะว่าเมื่อวานมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าป้าจันก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะค่ะสวัสดีค่ะป้าจัน
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะเมื่อวานได้ยินเสียงอะไรหล่นคะป้าจัน
ได้ยินเสียง กิ่งอะไรกิ่งต้นโพกมันตกมา เหมือน มะพร้าวตกแหละ
กิ่งต้นพอกหล่นลงมาเนาะป้าจันเนาะได้ยินเสียงดังไหมคะป้าจัน
เสียงดังมากเลยเมื่อวาน
เสียงดังใช่ไหมคะอ๋อป้าจันตกใจไหมคะ
จ้ะ ตกใจสองคนตรงนี้แหละ
อ๋อเมื่อวานป้าจันก็นั่งอยู่ตรงนี้สองคน
สองคน
ค่ะ
สองคนปีนเนี่ย
อ๋อแล้ว หลังจากไปดูเสร็จก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะป้าจัน
สองคนกับปีนเนี่ยอน
คนลุก
ขนลุกใช่ไหมคะ
มากเลย
อ๋อมีอาการขนลุกนะคะท่านผู้ชมคะ
เห็นเลขปุ๊บคนลุกมาเลยเดี๋ยวจะได้นี่เธอ
อ๋อพอไปส่องดูตัวเลขก็เห็นแล้วก็มีอาการขนลุกใช่ไหมคะ
คนลุกจ้ะ
อ๋อค่ะเมื่อวานแอดก็มาส่องเหมือนกันค่ะแต่ว่า ส่องคนเดียวค่ะป้าจันไม่เจอป้าจันค่ะป้าจัน
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านก่อนเนาะ
กลับบ้านก่อนแล้ว
อ๋อค่ะ ป้าจันมองเห็นเป็นตัวไหนบ้างคะป้าจัน
มองเห็น559กับ78
มองเห็นเป็น559กับ78
จ้ะ
อ๋อ
78สองตัว
หลังจากเห็นตัวเลขนี้แล้วก็มีอาการขนลุกใช่ไหมคะ
คนลุกมากเลยเมื่อวาน
อ๋อ ค่ะแล้วเมื่อคืนป้าจัน ฝันอะไรบ้างคะเมื่อคืนฝันดีไหมคะ
ฝันดีฝันดีมากเลย
ฝันดีใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ พอจะเล่าให้ FC ฟังได้ไหมคะป้าจัน
ไม่เล่าหรอก
<laughs>
<laughs> แค่นี้สฟันนี้ก็แค่นี้แหละ
อ๋อเอาแต่
ไม่เล่าหรอก
ได้แต่บอกว่าฝันดีใช่ไหมคะ
จ้ะ
พอไปดูตัวเลขแล้วก็มองเห็น557แล้วก็78นะคะแล้วก็ไปนอนฝันดีนะคะท่านผู้ชมคะ
559
559ไม่ใช่557
โอ้559เนาะ
จ้ะ 559
แอดก็พูดผิดค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ดูอีกทีเห็น78เยอะ
อ๋อ
78เลขสีแดงด้วย
ไหนจุดไหนคะป้าจันไปชี้บอก FC หน่อยค่ะป้าจันไปชี้บอก
จุดหางมัน
FC หน่อยด้วย มา เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมมาดูตรงที่ว่าป้าจันเห็นตัวเลขนะคะ
ตรงนี้แหละ559ตรงนี้78
ไหนไป อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตรงจุดนี้ป้าจันก็บอกว่ามองเห็นเป็น559อุ้ยใช่ใช่ป้าจันเนาะ
5
559นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ข้างหน้ามองเห็นเป็น7กับ8นะคะ
78
นี่นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับป้าจันนะคะ ป้าจันเป็นคนมองเห็นเองนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ว่าท่อนไม้หล่นลงมานะคะ
ได้ยินเสียงดังด้วยเหมือนมะพร้าวตกแหละ
โอ้ได้ยินเสียงเหมือนมะพร้าวหล่นเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
ดังมากๆใช่ไหมคะป้าจัน
จ้ะเสียงดังด้วยเมื่อวาน
อ๋อ ป้าจันซื้อหรือยังคะป้าจัน
คือแล้วจ้ะ
ซื้อแล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ก็คิดว่าน่าจะเจ้าพ่อต้นพอกน่าจะหล่นมาให้โชคเนาะป้าจันเนาะ
สาธุไม่มี เงิน ทำวันศาสตร์ด้วย
วันศาสตร์เนาะต้องทำบุญ
ทำบุญวันศาสตร์เป็นไหว้ตายาย
เซ่นไหว้ตายายนะคะที่ล่วงลับไปนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ป้าจันบอกว่าอธิษฐานขอให้ มีโชคมีลาภนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ ร่วมทำบุญในวันศาสตร์นะคะ ตรงจุดนี้ป้าจันก็มองเห็นเป็น7กับ8นะคะ ฝั่งนี้มองเห็นเป็น559นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับป้าจันนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ